ารพรานชุดดำเนี่ยเป็นอะไรที่กัมพูชากลัวมาก
ยุคก่อนนี้ก็คือทหารพรานชุดดำเนี่ยยิ่งถ้าว่าเป็นค่ายปักธงชัยนะ
เออ
เป็นทหารพรานจู่โจมชค513มันจะกลัวมากที่สุด ทหารพรานมีอยู่2แบบนะครับ
อืม
คือทหารพรานประจำถิ่นอย่างทุกวันนี้กองทัพภาค 1 2 3 4เขาเรียกว่าทหารพรานประจำถิ่นมีหน้าที่ในการเฝ้าแนวชายแดนแบบนี้ไม่ใช่หน่วยรบโดยตรง
อืม อืม อ่า
กับทหารพรานจู่โจมชค513คือของลุงอันนี้มีหน้าที่ไปทุกที่ก็คือไปรบอย่างเดียวเขาเปิดยุทธการปุ๊บอ้าวภาคเหนือนะให้เขาตีตรงนี้นี่เขาก็
อืม อืม
แจ้งมาพวกเราก็เข้าไปไปถึงก็ลุยตีถล่มกันตายเท่าไหร่ก็ช่างมันเราตายเขาตายช่างมันอันนั้นคือหน่วยรบ
โอ้โห เออ อืม
มันจึงต่างกันเขาจึงกลัว
อืม
แล้วก็ทหารพรานทุกคนเมื่อเข้าสนามรบไม่ต้องรอคำสั่งเจอยิงเลย
อือหือ
ไม่ต้องรอคำสั่งหัวหน้าชุดหัวหน้า
โอ้โหแล้ว
ผบ.ร้อยนั่นคือทุกคนมีสิทธิ์
ตัดสินใจได้เองเลย
ความไวเป็นของปีศาจอยากมีชีวิตรอดกลับมาในสนามรบต้องยิงมันก่อนต้องฆ่ามันก่อน
โอ้
อันนี้คือทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายของใจคุณหน่วยของลุง
โห มันจะมีภาพที่เหมือนเป็นการคอลุงคือแบบนี้
กองร้อยลุงเอง
อันนั้นคือภาพจากกองร้อยลุง
กองร้อยลุงเองสัญลักษณ์ของนักรบค่ายปักธงชัยต้องโหดเด็ดขาดปะทะกันจับได้แล้วก็ต้องตัดหิ้วเสียบประจานตามแนวชายแดนอันนี้มีจริงๆเป็นการเหมือนกับตัดไม้ข่มนามพอเขารู้ว่าโอ้
โอ้โห เออ
หน่วยนี้มันโหดไม่จำเป็นเขาจะไม่อยากจะปะทะนั้นคือภาพจริงกองร้อยของลุงเอง
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นโจรเขมรไม่ว่าจะเป็นเขมรแตกทัพ
เออ